นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะ
ทำไมมีเลขด้วยอะคะแม่
เลขอะไร
หนึ่งน้อย channel มาแล้วจ้า
ก่อนที่จะไปดูคลิป ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้หนึ่งน้อย channel ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับหนึ่งหน่อย channel นะคะมื้อนี้ก็ <laughs> ตื่นแต่เช้าแน่จังน้อยเนาะพอดีว่าลูกสาวบ่สบาย ก็เลยสิฟ้าวอาบน้ำแต่งตัวไปเบิ่งน้องโดนัทนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้พ้อเพิ่นดุนเติบแล้วค่ะบ่ได้พ้อหน้าลูกมา โอ้หลายเดือนอยู่นะคะ ก็คือเดี๋ยวมื้อนี้สิกลับไปหาเพิ่นนำนะคะ เพิ่นบ่สบาย ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นพ้อแม่เทื่อนี้เพิ่นจะเป็นจังไดอารมณ์ใดนะคะ เดี๋ยวเรามารอติดตามกันดูเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ขอไปอาบน้ำก่อนเนาะ หัวก็แบบกำลังจะเตรียมหัวอาบน้ำแต่งตัวนะคะ เดี๋ยวพ้อกันอีกทีค่ะ ตอนนี้พี่หนึ่งก็พร้อมแล้วที่จะพาทุกคนนะคะ ไปบ้านพี่หนึ่งนะคะ ไปพ้อน้องโดนัทกันนะคะ อยากฮู้คือกันว่า เมื่อน้องโดนัทพ้อพี่หนึ่งแล้วสิรู้สึกจังไดเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดอะไรคะลูก วัดอะไรคะน้องโดนัท
วัดพญานาคค่ะ
เห็นไหมคะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าปากโดมนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อ ของ อันนี้กันก่อนไปลูกไปเอา ซื้ออันนี้ก่อนไปไหว้อันนี้ก่อนสิไปซื้อนี้ก่อนไหม ให้ตาถือให้
กำลังจะ
นี่บอก ป้าเฮา
ไปซื้อกัน
ตากับยายบอกว่า ฮะ
จะไปเข้าห้องน้ำ
โทรศัพท์ มานี่ลูกมา ตอนนี้เราจะไปทำอะไรคะ อันนี้ลูกมานี่เดี๋ยวแม่กลับกล้องหนูถือตังไปซื้อของอันนี้
ไม่ ค่ะ
ไม่ใช่ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดป่าปากโดมนะคะ ทริปนี้เรามาไหว้พระเนาะ เรามาดูกันก่อนว่าเราจะอะไรคะ
ถามก่อนได้ค่ะ
เราก็จะไปใส่น้องคือเอิญลายแท้
เสริมดวงเหรอคะหรือว่าเป็นชุดดอกไม้จ๊ะ
<laughs> ชุดดอกไม้จ้า เท่าไหร่คะล
เอาครบสามูจุด
ก
ชุดเดียวบอกคะ
<laughs> ชุดเดียวก็ได้ค่ะไว้น้ำกันกับลูก
60 บาท เอาไหมถึงเอาครบชุดหรือว่าเอาแค่พ่วงเดียว
อะไรคะ นี่บ่ายยังเนี่ยค่ะ
ครบชุดสามจุดไหว้พระสองจุดปู่พญานาคจุดเดียว
3จุดค่ะ โอเค โดนัทมาถือตังค์เร็วลูก
เป็น 60 บาทจ้า
โดนัทถือตังค์เอาตังค์ให้คุณป้าเขา
นี่ค่ะ
ยังไม่ครบเลยเนี่ย ถือไปก่อน เอาให้เพิ่นได้ล่ะ เดี๋ยวแม่เอาให้อีกอันนี้ถือนี่ก่อนเอาหนูถือกล้องให้แม่จับอย่างนี้
นี่จับยังไงอะ
จับอย่างนี้ เออ ถือไว้ก่อน เออ หันหน้ามาหาแม่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ จ่ายตังค์ก่อน เอาทางนอนนะลุง เดี๋ยวมันจะไม่ตัดคลิปได้ สวัสดีก่อน สวัสดี FC ทุกคนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องโดนัทเองค่ะ
น้องโดนัทเองค่ะ เอาถือเอาดิละลูก เอาโทรศัพท์ไปให้ยายป้า ถือได้ไหม
ไม่
เอาไม่ถือหรอ เอาโทรศัพท์ไปให้ยายไป
ไม่ถือไปถ่ายรูปตรงที่รูปช้างอะค่ะ
เอาเหรอ โอเค เอานี้ไปให้ยาย
นู่นตายอยู่นู่นนู่น
ตายอยู่นั่น
หาทางจะไปเข้าห้องน้ำ
เออ เอาโทรศัพท์ไปให้ยายไปโทรศัพท์ให้ยาย
ไม่อยากไปถ่ายตรงนั้นอ่ะ
เออ ถ่ายก็ถ่าย เดี๋ยวค่อยมาถ่าย
ไปถ่ายก่อน
เต็มเต็ม แจ็คพอต ให้แม่ถือไป
พอยังไงบ่เป็น
อ่ะ ถือไหวบ่ไปไหวติ ตรงไหนนะคะ
ตรงนั้นค่ะ
ตรงไหนคะตรงนั้น หันหน้ามาดูกล้องก่อนเลย
ที่มีช้างอะค่ะ
เอาหันมาเบิ่งกล้องมา ค่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเลยนะคะ
ตรงที่มีช้าง
อยู่ตรงไหน
ตรง
โอ้ยยางไว้เพื่อยางน้ำท่าน วันนี้เราจะไหว้พระนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าปากโดมนะคะ
นี่ค่ะ
ค่ะ มากับแม่และพ่อนะคะ แม่กับคุณพ่อ
ที่ตรงนี้
แล้วก็น้องโดนัทนะคะ 3 จุดหนูว่าตรงนี้ก่อน
ว่าตรงนี้ก่อนนะคะ
เพื่อนว่าให้ไหว้หมองนี้ก่อน ถ้าก็ไหว้มือก่อน เอาไหว้ที่เราไหว้จุดถูก เดี๋ยวหนู
ขอพรแล้วค่ะ
บอกหลัง ขอพรไปเลยพรเขาไม่ทายไกลๆมัน ทายเห็นหน้ามันเลย น้ำอนาวายก็หนุกไหว
เนี่ย
หนุ่มห้องหนุ่มนั่งหุ่นนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
สีวลี
สีวลี
สัมมหาเถโร
สุมหาเสโร
เทวตานะ
เทวตานะ
ภูชิโต
จุวิโต
โสระโห
สุนโห
ปัจจยา
ปัสสยา
ทีเห
เหตุ
อหัง
อหัง
วันทา
วันทา
นิ
นิ
ตังสัทธา
สังฆทา
สีวลี
สีวลี
สัมมหาเถโร
สีมหาเทโร
ยะขาเทวพิภูชิโต
ยะถายันทีนะอะ
ตู
ระเจอ
สูระโห
เสือแม่หมู
ปัจจยาทิฏฐิ
ตาลายิหลิง
อรหังวันทามิ
อาหารลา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 ทานิ
ตังสัทธา
ตังสภา
สีวลี
ดีวะนี
เกคุณัง
เจคุณัง
เอตัง
เอตัง
โหติ
หัวติ
ภวันตุเตเม
ถ้ามันถึงดีมี
สาธุ
สาธุ จับให้หน่อยค่ะ อ้าวทำไมมีเลขด้วยอะคะแม่
เลขใส่
เลข3แล้วก็เลข3แล้วก็เลข9ค่ะ
ใช่
นั่นน่ะ
ไหน
นั่น
ใช่ ที่เบิ่ง
ให้คุณตาไปไหว้พระไปเห็นเด็กอยู่ใส่ขอไปเบิ่งน้ำมันมึง ไหนลูกเลขตรงไหน
ค่ะเดี๋ยวเอาไปไว้ก่อน
นั่นเดถูกไหมเขาวางอยู่นะพ่อ อยู่ใส่เห็นเด็กอยู่ใส่ไหนลูก
ตรงนั้นนะคะ
ล่าสุดน้องโดนัทเห็นหวยนะคะ
แม่บ่เห็น
อยู่ใส่
ดี
สามยัง
ขนาด
สามยังเลย
ตาออกนิด
ไม่ตาจะไหว้พระให้ตาไหว้พระ
อันนี้339
เออ ตอนนี้ก็ พาน้องโดนัทไหว้พระอยู่นะคะ ก็ ตอนนี้ก็เป็นวัน แห่งความสุขนะคะ วันนี้พี่หนึ่งก็มาที่วัดปากโดมอีกรอบหนึ่งนะคะที่เคยมาแหละเทื่อหนึ่งจะมารอบนี้นะคะพี่หนึ่งก็มา ถ่ายคลิปให้ทุกคนเห็นนะคะว่า วัดปากโดมสวยขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ก็น้องโดนัทก็จะไปไหว้พระนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้องโดนัทกันนะคะไหว้พระค่ะ โมเมนต์ที่ประมาณว่าไหว้พระเองนะคะ นั่งค่ะนั่งค่ะลูกนั่ง เร็วๆค่ะ บรรยากาศก็จะแบบสบายนะคะ มี หลวงปู่นะคะ อลังการ
ยามาเป็นสุขเกิดเป็นสุขเป็นสุขอย่าได้มี ทุกข์ใจทุกข์ใจเลยค่ะ สาระทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิด เจ็บ เจ็บ ตาย ทั้งสิ้นเถิดพระเจ้า ไทยเทสารพยามา จารทั้งเพื่อนบ้านนี่คือยัง ไม่รู้แล้วอ่ะ
สาธุ
สาธุ
เสียบลูกเสียบวางได้อยู่เสียบได้
โอเคค่ะ
โอเคไหว้สวยๆกราบกราบ
ถึงอย่างที่ดาไปเมื่อรีที่ละ
มาตั้งเมื่อลูก ปลาเอียงเหรอแบบลาย
โอ้
ปลาเอียงพอปลาเยซุป อุ้ยเต็มเลยปลา พี่น้องปลาแบบลายค่ะ บรรยากาศ ริมเขาเอิ้นเอียงเนี่ยเขาเอิ้นโดม บรรยากาศริมโดมนะคะ แบบดีค่ะ พี่น้องค่ะ
น้ำมันตัดกันมา
น้ำพัดขึ้นมาบรรยากาศคนนักท่องเที่ยวก็หลายคนอยู่ค่ะ อันนี้ก็น้องโดนัท หนูว่าแพ้ใช้มือก็ได้ลูกแล้วก็วาน เป็นไงคะวันนี้ โอเคไหมคะ ย่ายางไปเดือยแต่แม่ มันก็กินอยู่นะเห็นไหมนะดูเนี่ย
แม่คะทำไมมันตัวใหญ่จัง
แล้วมันก็ตัวใหญ่เหรอน้องปลา วันนี้ให้อาหารปลาว้า แตกแบบคัก โยน ได้กินซองอันหนึ่งของโดนัทน่ะ เฮ็ดหยังน่ะนะ เฮ็ดหยังกันคะซื้อหยังคะ
เฮ้ย
แม่
ได้สอง
แม่
ใส่สอย
กำไรอะไรเนี่ย
เรื่องการนั้นมันคือเรื่องมันคือ
งามบ่
รู้กำไรสวยอ่ะ
กำไรสวยจังเลย
มันเป็นก็สวย
จักบาทคะนี่
นะ
นี่ม่วน
50 บาทครับ
ม่วนนี่บ่คะ50 บาท
เลข 99
งามแท้
อันนี้ของดี
สวยจังเลยโดนัท
แบบพญานาคนี่เขาตั้ง
สวยสวยจังเลยแม่
โรงแหวนพญานาค
อันนี้เหมือนของแม่
ใส่เบิ่ง
จอนเป็นบ่บาน
สาธุ
เอาละจอนมาเป็นบ่
เรื่องใส่เห็น
เนี่ยให้
ใส่เฮ็ดบ่เป็น
เนี่ยใช่ให้นี่โอ้ยมา
เบิ่งเบิ่งมาลูกไป
ดึง ดึงดึงทีละขาง
เป็นให้ราคา
ปึ๊บ
เราได้ของดีกลับบ้านนะคะ พี่น้อง ตอนน้องโดนัทอยู่ที่วัดปากโดม
เดี๋ยว เอาขวาง
เอาไอ้กองให้มันจอดที่หลัง
ในเวลาดึงคือดึงส่วนมากทีละขาง
อ๋อจอดไส้บ่คะ ดึงที่ละข้าง
ดึง เอางอไปก็ดึงให้อีก
คนละค่ะ
<laughs>
นั่นนะ
ขอบคุณค่ะ พี่น้อง ตอนนี้น้องโดนัทกำลังดูหวยนะคะ
เอา
ติดตามได้ในช่อง YouTube นะคะ เอาตัวไหนคะ
เบิ่งมา
ตอนนี้กำลังเลือกหวยนะคะ พี่น้องถาเบิ่งว่าน้องโดนัทเพิ่นสิเอาเลขใดนะคะ ผู้ใดสิซื้อตามก็เอาโลดเด้อ <laughs> ตายแล้วเอาตัวใดเนาะว่าตันลูกกู อันใดสวยก็เอาโลดลูก สาธุให้ถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆ
เดี๋ยวไปครับ
มีการคำนวณพร้อมวะ ได้ตัวใดเนาะ แฟนคลับถาเบิ่งอยู่ได้นี่
สั่งสั่งไหนครับ ไอ้น้องจะมาตีไก่ได้ เด็กนี่แต่เด็กอันมันเลยเบิดเป็น
เลขยังอัน
5 7 7 5 7แม่ซื้อเยอะมาใส่แม่ซื้อยังวะ
อีกอันไม่เคยห้อยใต้ดินนั่นนะ
257 ที่ไปเฮ็ดดู
ใส่ดินแล้วบ่ครับ
เอาตัวเดียวลูก
ใส่ดินกระจาย50 บาท
มองแล้วบ่ล่ะ
เออ
โอ้ยงวดที่แล้วออกยังก็1050ว่าซื้อ 104บักหลายหนึ่ง
ซื้อลอตเตอ รี่ไป 015ได้051
เอาอันนี้
อืมเออมันคืออัน
จักบาทอะค่ะใบนี้
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป
สองใบครับ200ครับ
200 100เอาหยิบเอาเลยลูก แกะเอาเลยให้หนูแกะเอง
มันแก้ให้มันแก้ให้ก็ได้
แกะได้อีดอกเบิ่งลองเบิ่ง
ดึงได้ครับดึงเลยก็ได้
ดึงเลยเบิ่งเพิ่นซะ
014บ้านเลขที่เลย
เออ
004กันนะหก
เอาละ
ดึงเลยครับ
โอ้ยตัวถึง
เอาบ่กล้าแกะเอาแกะให้ใครค่ะ เอาหันหน้ามาถือลอตเตอรี่สิ
014 014บ้านเลขที่
ให้มันเห็นเลขด้วย
ทำไมมีสองอันล่ะแม่
ค่ะ เอาหันเบิ่งหันมาเบิ่ง
ยกขึ้นที่ล่างยกขึ้นแม่
เอานี่ค่ะน้องโดนัทซื้อตัวนี้เด้อผู้ใดซื้อตามซื้อได้นะคะ ถึงกี่บ่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
ที่ช่องหนึ่งน้อย Channel ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ทริปวันนี้ก็คือพาครอบครัวมาทำบุญนะคะ ที่วัดปากโดมนะคะ ก็วันนี้พี่นึง happy มากค่ะและอยู่กับครอบครัวก็ขอให้สิ่งดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตกับครอบครัวของพี่นึงตลอดไปนะคะเมื่อนี้ที่ส่งมาให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีหน่อยลูก สวัสดีค่ะ